สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้อยู่กับทินกร ชาแนล นะครับผม มาตามคุณหมอนะครับ ตอนนี้อยู่คลินิกแล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้รอเข้าไปตรวจร่างกายแล้วก็รอผลนะครับผมพี่น้อง ขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยพี่น้องนะครับผมตอนนี้อยู่ในเมืองบุรีรัมย์แล้วนะครับ ตอนนี้รอคุณหมอนะครับผม ฝากพี่น้องนะครับผมให้กำลังแรงใจกัน เบิ่งสิได้ผ่าบ่ ผ่าก็ต้อง มีการนัดอย่างดีแล้วพี่น้องนะครับผมตอนนี้ก็คือ รอเอ็กซเรย์แล้วก็รอคุณหมอดูนะครับผม ว่าจะเป็นจั่งใดตอนนี้ชั่งน้ำหนักแล้ว ป้าพี่น้องน้ำหนักตอนก่อนอุบัติเหตุ70 72ตอนนี้เหลือ60 <laughs> น้ำหนักหายไป12 กิโลครับ ตอนนี้รอตรวจร่างกายนะครับพี่น้องนะครับ รอติดตามพี่น้องครับ รอผลว่าจะเป็นยังไง
ก่อนคันบ่เซาน่ะเราสิส่งเข้าโรงบาล
กินลูกชิ้นล้อนะครับผมกินลูกชิ้นรอคุณหมอนะครับผมคิวที่ 3นะครับผมคิว
เนี่ยเข่าเสื่อม
อีก2คิวนะครับผมเราก็ได้เข้าแล้วก็อากระเจ็บขากันนะครับ เจ็บนี่ครับ <laughs> แล้ว
พุ่มตกเป็นอิหยังบุเป็นกับขา
<laughs> พี่น้องกันมีแต่เปลี่ยนน้ำขาไปเลยครับมากับอาก็มาตรวจน้ำนะครับตอนนี้กินลูกชิ้นรอนะพี่น้อง ลูกชิ้นรอคุณหมอนะครับผม หน้าห้องเลยนะครับผมกิน ท้องทองครับอยู่นี่ว่ามีเขารองท้องกับลูกชิ้นนะครับผม แล้วก็
ตื่นสวย
สิเข้าไปหาคุณหมอนะครับ
คนตื่นสวยมันบ่ได้กินข้าว
<laughs> หมอก็เปิดฮอตเที่ยงเลยพี่น้อง ฟ้าวมาว่าสั่นหมอว่า เปิดถึงเที่ยงนะครับว่าสั่นว่าเมื่อวานได้คุยกันเมื่อนี้ก็บอกว่า มาให้ก่อนเที่ยงนะครับว่าสั่นว่าก็เลยจวดมาเลยพี่น้องบ่ได้กินฮอดข้าวตื่นมาก็ ฟ้าวมาเลยนะครับผมกินลูกชิ้นยืนกิน ของขึ้นชื่อบุรีรัมย์นะครับผมนี่ครับ ซื้อมาห้องทองพี่น้องนะครับผม
คนบุรีรัมย์เป็นหยังกินลูกชิ้นคือยืนกิน
<laughs> เอาเดี๋ยวรอเข้าไปหาคุณหมอแล้วติดตามพี่น้อง นะครับพี่น้องตอนนี้ได้ออกมาจาก คลินิกของคุณหมอแล้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้มาแวะซื้อของแล้วก็สิกลับบ้านนะครับผมซื้อของไปกินนะครับผมตอนนี้มาฮอดหม่องแล้วก็ มาอัปเดตให้พี่น้องเบื้องต้นเขาจะไปซื้อของนะครับผมเลยเดินทางกลับบ้านนะครับผม คุณอาก็คิดหนักคือกันนะ <laughs> ตอนนี้คุณหมอว่าขาลีบไปแล้ว 50% นะครับ ก็คือตอนนี้ปัญหาก็คือตอนที่ว่ามันติดโควิด ห้องผ่าตัดยังไม่เปิดนอกจากแบบผ่าตัดฉุกเฉินนั่นสิได้อยู่ แต่ว่า ผมก็เลยบอกว่า คุณหมอน่ะ ของบุรีรัมย์นัดผมวันที่15มิถุนายนผมก็เลยอยากผ่าตัดด่วนขอเพิ่นผ่าตัดด่วนว่าไงพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยว่า ถ้างั้นเจอกันวันที่21คืออาทิตย์หน้านี่ครับเป็นวันพุธวันที่21นะครับผมเจอกันกับเพิ่นเลย ตอนนี้แค่ไปตรวจร่างกายแบบว่ายังไม่เอ็กซเรย์เพิ่นยังไม่เอ็กซเรย์นะครับผมแล้วผมก็ต้องไป ไป หาเพิ่นวันที่ 21 นี่รู้เลยนะครับผมจะผ่าตัด มื้อใดอะไรยังไงนะครับผมขอเพิ่นด่วนเลย ตรงเคสตรงนี้คือว่าผมมาหาหมอที่บุรีรัมย์ครับเป็นหมออีกคนหนึ่งที่รับเคสของผม หมอคนนี้ที่ผมมาหาเนี่ยคือผมมาตามคำแนะนำคนที่บอกว่าหมอคนนี้เกิด รักษากระดูกดีนะพี่น้องก็เลยมาหาเพิ่นที่นี่เพิ่นก็บ่อยากทับเคสกันบ่อยากแย่งว่าไงบ่อยากแย่งผู้ป่วยกันเนาะว่าไง ผมก็เลยว่าผมต้องผ่าตัดด่วนนะครับยังไงผมก็ต้องมาหาคุณหมอสินะ เพิ่นก็เลยบอกว่าวันที่21เจอกันนะครับผม21เจอกันกับเราเลยนะครับ ว่าสิผลออกมาจังได ตอนเนี้ย ขากระดูกอะตรงที่ หักสองท่อนน่ะมันเริ่มมันดีแล้วพี่น้อง ตอนนี้ปัญหาคืออยู่สะโพกแล้วก็ เพิ่นก็ถามเนาะว่าเวลานอนพลิกตัวแล้วมันชาตัวไหมจังซี่นะผมก็บอกมีอาการชาตัวเพิ่นเลยบอกว่าไม่ใช่แค่กระดูกอย่างเดียว มันจะเป็นที่เส้น
เส้นประสาท
ประสาทเราต้องมีตรงไหนอักเสบจังซี่นะ
อักเสบ
เห็นบ่พี่น้องเอ้ยแห่งตรวจแห่งพ่อหลายยังวะ
มันเป็นตาป่วยเด้
นี่ล่ะ บ่เป็นตะป่วยแล้วเป็นอะไรแห่งตรวจแห่งพ่อหลายขึ้นหลายขึ้น ผมคือบอกไงคือผมพาเนี่ยผมต้องพา ทั้งสะโพกทั้งตรวจดูเส้นประสาทตรงไหนที่ยังอักเสบจังซี่นะ ผมว่าอยู่ผมคือ เวลานอนตะแคงโดดๆผมพลิกตัวกลับมามันคือมีอาการเจ็บแล้วมีอาการชา ตามหลังตามแขนสินะ คือหมอนี่เว้าถึกเบิดเลยนะพี่น้องเพิ่นจับขาผมโยกบ่เจ็บจังซี่นะ นะครับผม ปัญหาตอนนี้มันยังโควิดล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เพิ่นตอนนี้ปิดห้องผ่าตัดหมดเลยเพิ่นว่าปิดห้องผ่าตัดหมดเลย ห้องผ่าตัดนี่ปิดหมดเลย
ห้องผ่าตัดเขาก็ล้ำคือหยังเขาย้านติดเชื้อ
แม่นนะครับแม่น
เขาบ่มันคักกว่าห้องอื่นเด้ห้องผ่าตัด
มันคักก็ห้องอื่นคือเพิ่นว่าล่ะแต่ว่าเคสของผมนี่ ต้องดูก่อนวันที่21นะครับผมเจอกับคุณหมอวันที่21นี้เร็วๆนี้นะครับผม คือหลายเลยพี่น้องทั้งตรวจทั้งพ่อหลายไปทุดจ้างทุแนว
ด่วนปานใดก็บ่ได้ด่วน มันนอกจากเคสฉุกเฉิน
ผู้จัดการนี่ลุยเพิ่นก็โอ้ยจนว่าเพิ่นไปได้แล้วเนาะก้าวได้ย่างได้หลายก้าวแล้วผมก็ถามผมย่างได้บ่พี่น้องย่างได้เด้ไม่ซี่ขาผมเซาใส่แล้วเด้ผมสิใส่อัน
ขาเดียว
ขาเดียวเลยบัดนี้อันคือผู้เฒ่านะผมซื้อมาแล้ว500นะครับ ซื้อมา500เมื่อกี้เพราะว่าผมสังเกตว่าผมใส่ไม้ค้ำอันเดียวไปก็ผมเลยมาซื้อเลย ซื้อจากคลินิกนี่แหละครับ เคสของผมนี่ใหญ่เลยนะครับพี่น้องไม่เป็นไรเคสน้อยๆเด้นี่ ผ่าตัดคือผ่าตัดใหญ่เลยเด้นี่ มันของเหรียญเด้ครับ แต่ว่าผมออกเดินทางออกมาก็ไม่มีอะไรพี่น้องก็ save ตัวเองอยู่นะครับผมเราป้องกันตัวเองอยู่ มองไหนบ่จำเป็นจอดบ่จอดบอกไหนบ่จำเป็นลงเขาบ่ลงสินะคือไปหาคุณหมอ ออกมาซื้อของไปตุนไว้กินแค่นั้นแหละครับ นี่ก็จะได้ลงออกไปซื้อของแล้วครับพี่น้อง ซื้อของไปกินไปแบบว่าของที่มันจะได้เฮ็ดโดนจังเนื้อมื้อนี้จะมาซื้อเนื้อวัวนะครับผมเป็นเนื้อเศษเนื้อวัวผมจะเป็นทำเนื้อแดดเดียวเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมว่าเป็นตะกินตาแซ่บบ่ นายเนาะพี่น้อง เป็นอุบัติเหตุชั่วพริบตาแล้วมันรักษา 4 เดือนแล้วท่านยังอะไรอยู่ติโอ้ย ซวยอย่างซวยคักซวยเนี่ยเนาะ ของอานั่นกับขาลีบครั้งนึงนะมาน้ำกันตรวจน้ำกัน
โอ้ ขนาดบ่ได้อุบัติเหตุยังขาลีบน้ำมู
อันนี้ว่าได้อุบัติเหตุได้เป็นถ้าเราเป็นเบาหวานเราเนี่ยเรามีแผลแล้วผ้านี่เราออกห่อนขาก็เลยมาพระ ผมมาตรวจก็เลยเอาเรามานำ ตรวจแล้วก็เป็นคือกันเลยขาเราก็
เส้นประสาทหมอนรองกระดูกคือกัน
เริ่ม ของเราเส้นประสาทมาล้องกระดูกพี่น้องนะครับผมอ่านนั่น อันนี้ก็ของเราว่าอีก2 อาทิตย์หมอนัดนะครับผม ถ้าพอดีขึ้นผ้าแม่นบ่
ผ่าคือกัน
ของเราก็จะได้พากันพี่น้องแต่ของเราไม่เกี่ยวกับกระดูกของผมเราสิบ่ปั่นผมหรอกครับเราก็สิ
มันเกี่ยวกับเส้นประสาท
แค่ เส้นประสาทซื่อๆของผมกับของผมทั้งเส้นประสาททั้งกระดูกตอนเนี้ย2 เท่าของเราเลยเดี๋ยวนี้
คนพิการเอากันมาหาหมอ
หนักไปหนานี่เดี๋ยวว่ามันว่าดีขึ้นเนี่ย <laughs> โอ้ตายตายชีวิต
ผ่า คันกรณีผ่าก็คือต้องรักษาแผลเป็นเบาหวานแผลหายยากอีกบัดนี้ หมอส่วนที่ผ่าให้ได้ก็ต้อง
ของเราก็มีโรคเบาหวานของผมแค่แน่ที่บ่มีโรค ไม่มีโรคประจำตัวเลยนะครับผมแล้วไม่แพ้ยานะครับผมร่างกายก็ 100% แต่ว่าขายกได้ยังได้ปกติได้พี่น้องหมอก็บอกให้ยกแต่ว่าหมอจับโยกมันเจ็บบัดนี้ที่นี่หมอจับเวลาหมอจับโยกมันเจ็บ
กระดูกมันเคลื่อน เย้กระดูกมันบ่ได้ต่อกันมันเคลื่อน
กระดูก
มันก็ต้องปวด
คุณมาเอ็กซเรย์รอบแรกว่าสะโพกร้าว
เพราะว่ากระดูก หม่องที่มันหักน่ะ
แต่ตอนนี้กระดูกหักเลยครับข้างในเนี่ย สะโพกร้าวจริงแต่กระดูกข้างในมันหักนะครับ
หม่องที่มันหักมันบ่ต่อกันหรือมันเคลื่อนที่ได้มันก็ปวด
มันคุณหมอ ตรงที่มันหักมันเคลื่อนที่มันบ่ต่อเลยครับพี่น้องตอนนี้ ยากไปหนาว่ามันว่าดีไปหนาเดียวเนี่ยโอ้
ผ่ารอบเดียวแล้วก็แล้ว
แม่นพาตาพุ่นแล้วก็แล้วเด้อ พาตั้งแต่อัน
หมอเพิ่นตรวจบ่พอติ
ยโสพุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่าอยู่อัน คันแม่นอุบัติเหตุแรกๆน่ะพาเลยน่ะ
มันหายเร็ว
มันหายแล้วนะครับผมแต่ที่นี่มันปัญหาคือว่ามันเรื้อรังตรงที่ว่ามันปล่อยไว้นานเกินไง แล้วคนที่จะมาผ่ารอบสองเนี่ย หมอเพิ่นก็คิดหลายเนาะ มันมาเป็นโดนเนาะ
ทำให้หมอลำบากใจนั่นเอง
แม่นหมอจนว่าหมอลำบากใจเลย
ตอนนี้หมอชิวๆอยู่แล้ว
เพิ่นลำบากใจหลายเรื่องนี่พี่น้องลำบากใจตรงที่ว่าผมบ่อยากร
บ่อยากรับเคสคนัอื่น
บเคสคนอื่นเพราะว่าตอนนี้ผมที่เขาไปอยู่ในอัน ที่เขามาโรงพยาบาลที่ว่านัด15 มิถุนายนน่ะคือของอีกหมอนึง
แล้วก็ลำบากใจ แล้วก็ลำบากใจตรงที่ว่าเราปล่อยไว้โดนแล้วมันเรื้อรัง
แม่น
มันก็สิหายยากแน่
โอ้ย
มันอักเสบอยู่ข้างในเนาะจังเนื้อมันจักสิเป็นจั่งใดเนาะหม้องกระดูกหักกระดูกแตก
เมื่อยเลย สำหรับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะผมที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลนะครับผมขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ที่ยังหักยังเมตตานะครับผมทินกร ชาแนลนะครับผม
ลูกน้อยๆที่ว่าเอาลูกมา
เดี๋ยวก็ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะได้ น่าจะได้ผ่านเร็วๆเนี่ยแหละตามที่ ฟังคุณหมอเว้านะครับผม21นี้รู้เลยว่าผ่าวันไหนครับผมมาวันที่21นี้หูเลยว่าผ่ามือใด แบบนี้เพิ่นคือว่าเพิ่นการันตีบ่ได้ว่าผ่าแบบใดต้องผ่าอันใดจั่งใด
ต้องรอห้องผ่าตัดเปิด
แม่นต้องรอห้องผ่าตัดหนึ่งแล้วก็ต้องรอเพิ่นเอ็กซเรย์ว่าต้องเพิ่นคุณหมอที่ผมดูเนี่ยให้เพิ่นแกดูเนี่ยคือคุณหมอที่
มั้ง ค่อยสินัดได้
เพื่อนบ้านแนะนำเลยล่ะไปว่าหมอคนนี้เก่งเรื่องกระดูกจังซี่นะก็เลยมาหาเราเราก็เลยอยากเอ็กซเรย์เบิ่งว่าข้างในผมเป็นจังไดเราจะได้รู้ว่าการผ่าต้อง
อยากรู้ว่ามันหักลักษณะไหนเพิ่นว่า
แบบใดจังซี่นะ ลักษณะแบบใดนะเพิ่นจะได้แก้ไขถูกพี่น้องเอาไว้ไง เอ้าสุดท้ายนี่ขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณที่ให้การติดตามทินกร ชาแนล เดี๋ยวทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจครับผมขอบคุณจากใจทินกร ชาแนลนะครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ